สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เรามาต่อกันช่วงที่สองเลยนะคะ อีหลาก็ยังอยู่ในธีมชุดสีชมพูหวานแหววน่ารักอีกแล้วนะคะ ในช่วงที่สองนี่คือจะสนุกม่วนกันมากเลยนะคะ แขกในงานนะคะ รวมทั้งญาตินะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ สนุกสนาน enjoy กันมากเลยนะคะ มาร่วมแจมบนเวทีนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะแอดดูแล้วแอดยังยิ้มปลื้มใจด้วยนะคะ แอดก็ขอยินดีกับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ เป็นคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันมากจริงๆเลยนะคะ ครอบครัวก็น่ารักอบอุ่นมากเลยนะคะ แล้วก็แขกที่มาร่วมในงานก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ ร่วมกันสนุกสนาน enjoy ไปด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะ เป็นความทรงจำที่ดีๆของคู่เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ
เอาเจ้าภาพหน้าเวทีโยกไว้สายไว้นะช่วงนี้
อ่ะช่วงนี้ขอดูเอวเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยได้ไหมคะ สักนิดหนึ่งค่ะ
เอวมาเอวมา แม่แม่ก็โยกได้นะ One two three let's go. โอ้โหมาแล้วนะฮะเจ้าสาวโยกแล้วนะ
อเล็กเซอร์ของเราว่ายังไง
เพื่อนเจ้าสาวว่าไงครับเพื่อนเจ้าสาวฮะ
ดอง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 ดีก็ดีตอนนี้ดีตอนที่ดีตอนนี้ก็ดองดองดีดีดองดองดีดีดีก็ดองดองดีดีดีก็ดองดีก็ดีตอนนี้ดีตอนที่ดีตอนนี้ก็ดอง
เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหนโยกไว้สายไว้
What's the say hello Test so down Miss Property Re out pretty show P Free Fantasy
โอ้โห
แนน
ลงไปแล้ว
L T E R L M P P W E เธอในคลับยืนในบัลพีแหวกธรณีมิสมาตีดองดองโผล่ออกมาที่ตลาดนี้เอาแอร์บีแบบโยกไปกับพี่ บี เค เคชิคทุกทฤษฎีเราสแนนกินข้าวบัญชีลูกของทุกซีตอนเธอออกมาตีกูแม่ Tell me what to do you need คุยกับฉันและเธอเดี๋ยวนี้ อยากให้ฉันต้องรอคืนนี้และได้เธอน้ำตาบารี ดอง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 พี่ก็ดีแต่ดีแต่พี่ก็ดองดองดีดีดองดองดีดีดองดองดีดีดองพี่ก็ดีแต่ดีแต่พี่ก็ดอง ฉันดูอยู่ดีคุยกับฉันและเธอเดี๋ยวนี้แบบนี้ อยากให้ฉันต้องรอคืนนี้และได้เธอน้ำตาบารี ดอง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  ดองดีดองดีดองดองดีดองพี่ก็ดีแต่ดีแต่พี่ก็ดอง ขอดูใหม่ได้ไหม
โอ้โห ไม่แผ่วกันเลยนะฮะ
มา งัดมาหมดเลยมีเท่าไหร่งัดมาหมดเลยเมื่อกี้ โยและนี่คือเด็กวันแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กดันพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวันมึงตั้งใจฟังแค่ก่อนจะนี้ก็ต้องรีบมาก่อนได้เวลาซิปต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งต้องรีบมาก่อนถึงมึงยังไม่ซิปก็ต้องรีบไปก่อนและนี่คือเธอทองสองของแท้ที่มันต้องมองดังที่ไม่มีเครื่องเพชรแวววาวและกูทำให้เธอชอบเพราะกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนจะเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวเพราะ
นี่คือเจ้าของจริง
อ่ะเพื่อนเพื่อนและกูรบแรงสัตว์แม่งซิงกันจัดแต่ผมไม่ขับมันคุณแม่ไม่ให้
อ่ะอ่ะ
อ่ะเพื่อนสาวคนนี้เขาปากแดงจัดลงสั้นจัดจัดลงสั้นจัดจัดมันสวยจริงนะอีสัส เกิดวันนี้ใช่เราแต่วันนี้มันก็อยู่กับเราใช่อ้อทุกคนนี้ได้เป็นสาวผู้เมกิเราไปให้ได้เอาอะไรดีคือเสียงที่เด็กกว่าสิ่งที่มองบอกตัวโตที่เด่นชัดแค่ธรรมดากูไม่ได้เก่งนะเรียมแพ้ไอ้สัตว์กูเธอจะกินนะ
ที่มันเป็นสกอร์ไม่กับผู้ไหวผู้ขาเป็นสเกิร์ตอีกทีเธอเป็นสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้อสงสัยไม่ไหว
ไอ้แม่ละมาเป็นคนดีแต่อยากมีสติ
เปลี่ยนไปเป็นเตอร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่พอมาตรงนี้โซ่โซ่
มาแล้วมาแล้ว
เอาปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
พิเศษแดนเซอร์เล่าไว้ทีก็แล้วกันนะคะ โอ้โห
นี่ฮะขยับมาตรงกลางเลยนะ
เอาบนเวทีก็ได้นะคะ
ปล่อยนักปุ๊บดีๆกันหน่อย
ตามเมียมาเลยตามเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับนอนอนอนละมามันเฉยอย่ามาขอซอยแต่ว่าที่อายเอ๋ย อยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยฝากไปป่าเมียมา อีกรอบนึงค่ะ
อะไรรอบนี้
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้างใจบ้างลำบากรอรอรอลำบาก อย่าพาเขาสอนมันที่อายเอ๋ยอยากให้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ๋ยเอาไปป่าเมียมา
เสื้อแดงปุ๊กปิ๊กครับ เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กเล่นกับไฟหน่อยนะลูก มา อยู่ในปาร์ตี้เรายังกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเออเราก็เป็นผู้ชายก็เป็นกับไฟเออเอาไปเข้าไปเอาไปเล่นกับไฟเอออยู่ในปาร์ตี้เรายังกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเออเราก็เป็นผู้ชายก็เป็นกับไฟเออเอาไปเข้าไปเอาไปเล่นกับไฟเอออยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ โอ้โห เราก็เป็นผู้ชาย เอาเข้าไปเข้าไปเอาไปเล่นกับไฟเอออยู่ในปาร์ตี้เราอยากกับไฟเออเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอยากกับไฟเออเราก็เป็นผู้ชายเธอเป็นกับไฟเออเอาไปเข้าไปเอาไปเล่นกับไฟเออ โอ้โหยกซ้าย
สนุกเลยทีนี้
ว่าไงฮะเอว เอาเพื่อนเจ้าสาวครับเพื่อนเจ้าสาวย่อหน่อยแล้ว
เฮ้ค่ะโอ้โหได้เลยค่ะ อ่ะช่วงนี้เชิญชวนวัยรุ่นให้ก่อนก็แล้วกันค่ะ เฮ้ย บางทีมันนึก รอปัญหา บางอย่างนามันเกิดกันเรื่อยจับมือกี่ขา จื้อตามเตือนเปลี่ยนกับเงินก็เจ็บรู้ว่าสีไม่รู้ตอนไหนเอาสมัยสองไหน มอเตอร์ไซค์จีรู้แต่เรียเดี๋ยวเมียต้องจูเดี๋ยวเมียต้องเจีย เรื่องเรียนอนแต่เลียน้องตาใส่บนทางอยู่ หรือจี ทาอ้าวเป็นตัวเพื่อสลาลาสลาการเราอยู่โกรธมันนาแสกลูแสกห้องบอกกับบอกกาโคมันโคมันอ้าว โอเชียมันนึกรอมันพาบางอย่างนามันเคยกันเรือจังตุกีทาอ้อจือตามเตือนเมียนกำนึกกึดจะรัวสีไปรุมรอสไลอ่ะสมัยสมัยมอเตอร์ไซค์จีรัวแต่คดีเดี๋ยวเมียนต้องจูเดี๋ยวเมียนต้องเจียเรือนคดีดอกกะเลียน้องพาใส่ก็กลางอยู่ คือจีทาเป็นตัวเพื่อสลาลาสลาเราอยู่โกรธมันนาแสกลูแสกห้องบอกกับบอกกาโคมันโคมันอ้าว อ้าวผลงานเพลงต่อไปพิเศษน้องสาวเสื้อลายก็แล้วกันค่ะแม่ห้างแม่ห้างโอเค
มาแล้วเด้อแม่ห้างมาแล้วเด้อ
เฮ้เฮ้โอ้โห
ขอเสียงแม่ห้างหน่อยนะ
ลืมจังเลยที่เราไม่เคยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่ากระมวลมนใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่หาน้อยก็พอไอ้ซอยกะก็ก็เลยคือกับสีน้องบอกคอยมั่นใจอ้อยในตัวเอง จึงได้แต่งอนสงสารตัวเองที่มาจะจ้าจะแจอยากแต่บ่จริงบ่จริงอยากแต่บ่น้องบ่เฮงอยากถูกเองเราเป็นแม่หางอย่างพี่บ่จริงบ่จังบ่ในบ่ฟังแต่คำรำพัน
แม่ห้างจะคอยจึงได้ไปบอกที่ไหนว่า
โอนาที่อายมากะตามแม่ภารกิจบ่เสือน้องแม่ห่างมันบ่ได้เป็นเพราะอยู่อย่างอายบ่เลี้ยวกะตาน้องที่บ่มาแน่นอนไรคำว่าจริงทางอายังอายตกแม่หางให้ตกข้ามาแม่ทางและคำเอ่ยประวัติน้ำเคยเคยบอก ใจต้องการคนไกลนี่หลอกบอกสินออย่าออกพนังงานของโซนะเบิกเคยก็เลยเป็นเอื้อชนิดแก่ข่าวว่าโอ้ สุปการนกสุปคุณตา
ที่บอกให้เขาที่ก่อนน้องมา
อย่ารออย่ารอว่าขอไปเป็นผู้สักกับขอกำลังมีลังตัวว่ามีคนโตคนเดียวบางทีว่าห้าก็ยังมาเล่นมาเพียงกันตายโอเคค่ะ
มาแม่พ่อคุณมาแล้วมาดู
โอนาแม่มานั่นละมาโลมาละนะคนนี้เป็นโซนามาที่คนเดียวอยู่ที่ห้องนี้น้องอานันเดินทางมาขอแฟนมาดูว่าฮันเออ ออออฮันเอเงี้ยอ้าวเงี้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดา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  เดี๋ยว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  เอาคือหยุดปะเนี่ย เมื่อยบอกอ่ะขอดูเจ้าสาวหน่อยได้ไหมคะเจ้าสาวพร้อมไหมคะเจ้าสาวค่ะโอ้โห
โอ้โห ไม่ไม่ค่อยโอ้โหไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ
อ่ะขึ้นเดออกอ๋ออ๋ออ๋อเดาเดาฮะฮะอะไรนะคะ อ่ะขอดูเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว อ่ะขึ้นเดออก
เจ้าบ่าวบอกเดี๋ยวทำเอง
อ๋ออ๋อเดาเดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นี่โอ้โหเจ้าบ่าวจัดเองเลย นี่นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ถือว่าคุ้มนะ
คุ้ม
คุ้มสำหรับเรานะฮะ
สำหรับเรา ได้ดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้แล้วนะวันนี้
ขอบคุณมากๆนะครับที่ร่วมสนุกนะ
ขอบคุณมากๆนะคะแต่ว่าเจ้าสาวไม่ twerk นะเจ้าบ่าว twerk แทน สุดยอดมากอ่ะท่านในออกจะตั้งเป็นนักปัญหากับพ่อแพ้ไม่สั่นแหลกมาเอาแน่กับแม่ห้างเถอะนะ อย่าลองอย่าคงอย่ารอมาขอกันเป็นคู่ซะอยากขอกับน้องอีกแล้วเพราะว่าน้องมีคนโตคนเดียวบางทีมาห้างมาเหี่ยวมาเล่นบางเดียวก็ตาย
มาแม่พ่อคุณมาเล่นกับตูนทีมงาน
โอลาแม่มาอะไรอะไรกับข้างกองมาแล้วเนื้อคนนี้เป็นโซลาลาปีของเดียวที่ยังมีบ้าการนั่งเดินทางถ้าพอแม่มาลำนารูปหล่อท่านในออก ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า มานี่ลูก
เครื่อง เครื่องติดแล้วเมื่อกี้นี่
มานี่ เออยีหลาจะเป็นเดาดีอ่ะ ขอให้ทุกคนในงานโฟกัสน้องคนนี้นะคะ
เดี๋ยวนะฮะ หันข้างได้ไหมฮะหันข้างได้ไหมเออหันข้างครับมันจะได้เห็น
หันข้างเหรอ อ่าหันข้าง
เอา
โอ้หันหลังเลยทีนี้
โอ้หันหลังเลย
อายุเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
สิบสอง
หนูเป็นสาวแล้ว
สอนใหญ่แน่ อ้าว อ่ะท่านได้ออกจะตั้งเป็นนักปัญหากับป้าแพ้และสันแหลกที่มาเอาแล้วกับแม่ห้างเถิดนา เฮ้ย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  โอ้โหสุดยอดขอบคุณมากค่ะ
เครื่องติดสตาร์ทติดนะฮะ
ผลงานเพลงนี้พิเศษสำหรับเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวพร้อมเป็นมามาเปล่าฟังลำกันแล้วกันค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำนั้นหล่อดีนั่งหน้าเวทีมาดีและหุ่นแม่ เดี๋ยวหรือจ้าหรือมามากับแฟนเป็นคนแคนหรือยังมาฟังลำผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำและถูกใจ จ้องหน้าที่ไรหัวใจเต้นตุ้มตา นางเอกคนนี้เป็นพี่คนฟังลำ อยากเอาไปนำเลิกกำสิได้ คนหล่ออ้าวคนหล่อ ไปน้ำสิได้บ่น้อผู้บ่าว มักบ่น้อ
มักค่ะมักมักผู้สาวหมอลำมากที่สุดเลยนะคะ โดยเฉพาะยูกิเพ็ญผกานะคะ เป็นงานแต่งที่สนุกสนานที่สุดที่แอดเคยเจอมาเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นปลื้มมากๆแน่ๆเลยค่ะ ทุกคนในงานสนุกสนานกันหมดเลยนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ สนุกกันมากเลยนะคะ enjoy กับยูกิแบนด์มากๆเลยนะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวหล่อแล้วก็สวย แล้วก็น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้สุดๆจริงๆนะคะ สุดๆของความสนุกสนานจริงๆนะคะ แอดเห็นแล้วแอดยังอยากกลับไปแต่งงานอีกรอบเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ